สมุนไพรรางจืดเป็นสมุนไพรเดียวที่มีความปลอดภัยต่อผู้ใช้สูง กราบสวัสดีครับ ผมพ่อโยบ้านคำบงสงย่างสีเมืองใหม่คือเก่าครับผมมื้อนี้ผมมีรางจืดมาฝากครับผม รางจืดใส่กับงัวควายหมาแมวสัตว์เลี้ยงทุกอย่างตำคั้นน้ำผสมน้ำซาวข้าวซอยรักษาพิษไข้ไอปอดบวม โรคในสัตว์เลี้ยงทุกอย่าง ใบ ราก เถา เป็นยาถอนพิษทั้งปวง ใส่ถอนพิษยาฆ่าหญ้าได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ซอยแก้พิษจากสัตว์เช่นแมงดาทะเล ปลาปักกะเป้า งู ตะขาบ ซอยต้านสารตะกั่วจากไอเสียเครื่องยนต์จากโรงงานหรือที่ติดมากับผักในตลาด รางจืดซอยเลิกยาบ้ายาเสพติดแก้อาการเมาค้างซอยลดระดับแอลกอฮอล์ในเส้นเลือดของผู้ป่วยพิษสุราเรื้อรัง ซอยลดภาวะซึมเศร้าซอยลดน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยเบาหวานลดความดันโลหิตสูง มีสารต้านอนุมูลอิสระซอยยับยั้งการแพร่หรือการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งครับผม ต้านการอักเสบของแผลเริมงูสวัดแก้คันครับผมซอยล้างสารพิษในร่างกาย ซอยขับคุณไสยมนต์ดำออกจากร่างกายวิธีการใส่ตำร่วมกับน้ำเศร้าข้าวคั้นน้ำดื่มเคิงแก้วแล้วดื่มครั้งอีกครั้ง หลังจากนั้นหนึ่งชั่วโมงอาการจะดีขึ้นครับผม สำหรับกับผมพ่อโยมื้อนี้คงไว้แค่นี้ก่อนครับกราบสวัสดีครับผม